ทุกคนคะจริงๆ แล้วประกันสุขภาพแบบ copayment ยังเป็นประกันแบบเหมาจ่ายอยู่นะ แค่คุณจะต้องไม่เข้าเงื่อนไขดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะสำหรับการเจ็บป่วยทั่วไปด้วยโรคที่ไม่รุนแรงหรือว่าโรค simple disease เนี่ยคุณจะต้องไม่นอนโรงพยาบาลเกิน สาม ครั้ง แล้วก็ผลรวมของทั้ง สาม ครั้งนั้นนะคะ จะต้องไม่เกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ของค่าเบี้ยประกัน ถ้าหากว่าเกินนะคะ ในปีถัดไปเนี่ยคุณก็จะโดนกฎเกณฑ์ copayment อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ในการรักษาปีนั้นเองอะค่ะยังไม่ได้โดนนะคะที่ สอง คือเจ็บป่วยด้วยโรคทั่วไป ไม่นับโรคร้ายแรงแล้วก็ไม่นับโรคที่เกี่ยวข้องกับการผ่าตัดใหญ่เนาะซึ่งการนอนโรงพยาบาลด้วยโรคทั่วไปเนี่ยสามครั้งเหมือนกันกับข้อแรกเลยค่ะ แต่ว่าทั้ง สาม ครั้งนั้นเนี่ยจะต้องไม่เกิน สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ของค่าเบี้ยประกัน และถ้าหากว่าเกินก็เตรียมตัวนะคะ ว่าโดน copayment ในปีถัดไปเช่นเดียวกัน เกณฑ์อันที่ สาม นะคะ คือถ้าคุณเข้าเงื่อนไขทั้งข้อที่ หนึ่ง และข้อที่ สอง คุณเตรียมตัวโดน copayment ในปีถัดไปก็คือร่วมจ่ายอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ มาดูความหมายของโรค simple disease กัน simple disease เนี่ยจริงๆ แล้วเป็นโรคที่ไม่รุนแรงนะคะ แล้วก็เป็นโรคที่ไม่จำเป็นจะต้องนอนโรงพยาบาลก็ได้ ตัวอย่างเช่น เวียนหัว ปวดหัว มีไข้ค่ะ เป็นภูมิแพ้ กระเพาะอักเสบเนาะ หรือว่าเป็นกรดไหลย้อน ซึ่งอาการพวกนี้นะคะ สามารถทานยาแล้วก็รักษาหายเองได้ หัวใจสำคัญของการที่จะไม่โดน copayment นะคะ นั่นก็คือการที่ยอดการเคลมจะต้องไม่ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์หรือ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์และจำนวนครั้งค่ะจำนวนครั้งเนี่ยจะต้องไม่เกิน สาม ครั้งนะ คุณก็จะไม่โดนเงื่อนไขในปีถัดไปเท่านั้นเองค่ะ